สวัสดีครับ วันนี้ผมก็ได้ปั้นลายหัวพญานาคลงมาเรื่อยๆแล้วนะครับ อันนี้คงจะเป็นตัวกนกตัวสุดท้ายนะครับ ที่ผมทำทรงไว้ สิ่งที่สำคัญในการปั้นของผมก็คือการตัดเส้นนะครับ ผมเรียกแบบการเขียนนะครับ เพราะผมติดมา ผมเรียกตัดเส้นนะครับ เส้นนี้สำคัญกับผม เป็นอันดับต้นๆรองจากการปั้นลายเลยนะครับ เพราะมันจะส่งลายให้แบบดูอ่อนช้อยแล้วก็ดูมีมิติ เส้นก็เป็นสิ่งที่สำคัญในชีวิต ชีวิตผมก็เหมือนกันครับ เหมือนการใช้ชีวิตแหละครับ ถ้าผมไม่มีเส้นผมก็คงไม่ได้มาทำงานใหญ่ขนาดนี้นะครับ ได้มารับเหมาได้มาทำกินนะครับ ก็มีพี่ชายผมนะครับ ที่เป็นเส้นใหญ่ของผมนะครับ พี่ชายแท้ๆของผมนะครับ ได้ให้การสนับสนุนนะครับ แต่ก็อีกอย่างหนึ่งถ้าผมไม่ได้มีฝีไม้ลายมือหรือว่าผมไม่ได้ตั้งใจก็ถึงจะเส้นใหญ่แค่ไหนผมก็ไม่ได้มาทำนะครับ คือต้องเป็นมีเส้นแล้วก็ต้องมีน้ำยาด้วยนะครับ จะได้เป็น เขาเรียกอะไร ขนมจีนที่กลมกล่อมและอร่อยนะครับ ผมเปรียบเทียบอย่างนี้แล้วกัน ทุกคนต้องมีเพื่อน ผมก็โชคดีเป็นคนที่โชคดีคนหนึ่ง ถึงผมจะ คือผมเป็นคนที่ไม่ค่อย คือไม่เรียนนะครับ ผมขี้เกียจเรียน ผมก็มาทำงานเอานะครับ เพราะนี่คือผมนิสัยส่วนตัวผมนะครับ ผมไม่ชอบไปโรงเรียนนะครับ แต่โชคดีที่ผมมีพี่ผมเป็นอาจารย์นะครับ ก็เลยง่ายหน่อย ชีวิตผมก็เลยสบายๆนะครับ ไม่ต้องเรียนครับ คือพี่ผมจ้างผมเรียนนะครับ <laughs> มาทำงานแล้วก็ได้เงินด้วยครับ ขอจบ EP นี้แล้วนะครับ เจอกัน EP หน้ากนกตัวสุดท้ายของผมก็เสร็จครับ สวัสดีครับ